ผู้ใดมักป้ายเหลืองคือกันบ่ค่ะ มาค่ะ มื้อนี้กับสินค้าป้ายเหลืองเรานะคะ ก็ได้ตีนไก่กับอกไก่มาค่ะ ก็สิทำน้ำยาขนมจีนกะทินะคะ เป็นกะทิพริกแกงใต้ค่ะ ก็ซื้อผักมาพร้อมค่ะ มื้อนี้ก็สิกินหลายๆผักเลยค่ะ เมนูขนมจีนหรือข้าวปุ้นสิขาดผักกับไปบ่ได้นะคะ ก็คือผักชีลาวนะคะ แล้วก็ผักโหระพา เอ้อ บ่แม่นค่ะ ผักอีตู่เรานะคะ เป็นผักกับแกล้มหลักเลยค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ อันดับแรกเราก็เอาตีนไก่อกไก่นะคะ ไปต้มไว้ให้เปื่อยเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการล้างผักค่ะบัดนี้ พอล้างเสร็จเราก็เอาผักมาตัดนะคะ ให้พอดีคำเวลากินจะได้สะดวกค่ะ หรือว่าบ่ตัดก็ได้นะคะ เอาที่เรามักเลยค่ะ พอเด็ดผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเก็บใส่กล่องไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ รอ อ่า น้ำขนมจีนเสร็จค่อยเอาออกมากินพร้อมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของผักก้านจองค่ะ เราสิเอามาต้มก่อนสิเอามากับกับขนมจีนค่ะ หรือว่าสิกินสดก็ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าเอามาต้มจะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าย้านมันมีปลิงน้อยเข้าไปอยู่ตามซอกดอกซอกใบมันนะคะ ผักบุ้งนามาพร้อมนะคะ เขาแถมมากับตำบักหุ่งค่ะ ก็เอามาหั่นต้มลวกใส่พร้อมกันกับผักกันจองเลยค่ะ พอเราลวกสุกแล้วนะคะ เราก็เอามาล้างน้ำเย็นผ่านน้ำเย็นอีกรอบค่ะ บ่ให้มันสุกเกิน เอ่อ บ่ให้มันร้อนเกินไปนะคะ นำผักกาดลวกลงไปพร้อมค่ะ เก็บใส่ถุงพักไว้ค่ะ มาเบิ่ง เอ่อ ไก่เรานะคะก็สุกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ พร้อมเอามาทำน้ำยาเลยค่ะ เอาเนื้อไก่ไปล้างน้ำเย็นนะคะ บ่ให้มันร้อนค่ะ แล้วก็นำมาฉีกค่ะ เวลาตำจะได้ละเอียดดีนะคะ เมื่อเราทำการฉีกเนื้อไก่ได้ละที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาลงครกไปตำเลยค่ะ การตำไปเรื่อยๆจนเนื้อไก่ละเอียดนะคะ ก็ใช้ช้อนคนพลิกเนื้อไก่ขึ้นมานะคะ คล้ายๆเราทำป่นปลาจั่งใดจั่งซั้นเลยค่ะ ปกติขนมจีนก็ใช้เนื้อปลานะคะ อันนี้ก็ใช้เนื้อไก่ก็ได้ค่ะ ไก่เราก็ตำได้ที่แล้วนะคะ ละเอียดดีแล้วค่ะ เป็นที่พอใจแล้วนะคะ ทำการเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เราก็ทำการยวกๆด้วยความเบามือนะคะ ค่อยๆตำไปเรื่อยๆค่ะ ให้เนื้อไก่มันขึ้นฟูค่ะ ค่อยเติมน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำการยกๆไปเรื่อยๆนะคะ ยกๆนะคะ หรือว่าตำแบบเบามือไปเรื่อยๆค่ะ ให้เนื้อไก่มันเป็นสมูทตี้คล้ายๆเราปั่นค่ะ คันผู้ใดปั่นก็สะดวกนะคะ ตำก็สะดวกคือกันค่ะ เอาที่เราสะดวกนะคะ ไปเบิ่งมาค่ะ คล้ายๆเฮ็ดป่นปลาอยู่เนาะค่ะ คล้ายๆไอ้ป่นปลา ป่นกุ้งจั่งซี้นะคะ หยังเราคือได้เติมน้ำลงไป คือบ่เอาเนื้อไก่ไปเทลงหม้อเลยนะคะ ก็คือให้น้ำมันเข้ากับเนื้อไก่ เวลาเราเอาเนื้อไก่ไปลงหม้อ เนื้อไก่สิบ่ต้องจับตัวเป็นก้อนนะคะ มันสิเป็น smooth เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำขนมจีนเลยค่ะ พอเราได้เนื้อไก่ละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาทำการตั้งน้ำกะทิค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ นี่สิใส่ทั้งพริกแกงใต้ พริกแกงละเอียดนะคะ แล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะคะ สีออกมาจะได้สวยๆค่ะ ใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะ เราก็นำการคั่วพริกแกงให้เข้ากันกะทิกับกะทิค่ะ คั่วให้มันแตกมันนะคะ ใส่ไฟเบาๆค่ะก็ทำการคั่วพริกแกงไปเรื่อยๆนะคะ เห็นบ่คะพริกแกงมันก็ขึ้นฟูขึ้นมาค่ะ กะทิก็เริ่มแตกมันค่ะ ก็คือออกเป็นเงาๆค่ะทยอยเติมน้ำกะทิลงไปเรื่อยๆนะคะก็คนไปเรื่อยๆคือกันค่ะบ่ให้มันไหม้นะคะ คันเราหยุดคนย้านหม้อมันไหม้ค่ะ แต่มันสิบ่แซ่บค่ะ นี่ค่ะ เริ่มฟูสวยเลยค่ะ อยากกินของอร่อยก็ต้องใจเย็นๆนะคะคั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเราทำการคั่วพริกแกงได้ที่เข้ากันกับกะทิแล้ว เราก็เติมเนื้อไก่ที่เราตำละเอียดลงไปเลยค่ะ ด้วยน้ำล้างครกค่ะ ทำการคนให้มันเข้ากันเลยค่ะพี่น้อง เราก็ทำการตุ๋นไว้สักพักนะคะ แล้วก็มาหั่นตะไคร้ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ นำกระชายนะคะมาตำบุบๆนะคะ หรือว่าอยากมักละเอียดก็ตำละเอียดก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อน้ำกะทิเราคือกันค่ะ ใส่หอมแดงค่ะก็ใส่ลงไปเลยค่ะทั้งหัวเลยค่ะ หรือว่าสิตำก็ได้คือกันค่ะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยบักพริกลงไปพร้อมนะคะ ตั้งหม้อให้มันเดือดด้วยไฟกลางอ่อนนะคะ คนไปทางอ่อนค่ะบ่ใส่ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ค่ะ แล้วก็มาทำการปรุงเลยค่ะ ใส่ชูรส น้ำปลา แล้วก็รสดีค่ะ แล้วก็กะปินะคะ เพิ่นว่าบ่ได้ใส่ปลาแดกนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำยากะทิค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ มักเค็มก็เพิ่มน้ำปลานะคะ มักหวานก็เพิ่มน้ำตาลลงไปจักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้ำยากะทิมันก็จะออกแบบนัวๆ รสชาติกลางๆไว้ก่อนนะคะ พยายามคนไปเรื่อยๆนะคะบ่ต้องหยุดคนนะคะ ให้เนื้อมันฟูขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ใส่ตีนไก่ลงไปค่ะบัดนี้ อย่าลืมใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วน้ำยาพริกแกงใต้กะทินะคะ ใส่ตีนไก่ที่เราได้มาค่ะ บ่ได้ลูกชิ้นปลามานะคะ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังค่ะ แซ่บดีค่ะสูตรนี้ นัวๆเลยค่ะ น้ำยาขนมจีนพริกแกงใต้ค่ะ สีสวยบ่ค่ะพี่น้อง ตาแซ่บ มากินขนมจีนนำกันค่ะ การตักน้ำยาขนมจีนนะคะ ราดลงไปในเส้นเลยค่ะ แล้วก็ผักที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นก็ออกมาโรยหน้าแล้วค่ะ พร้อมรับประทานค่ะพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่มนคนภูไทแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลก์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาข้าวปุ้นนำกันแซ่บแซ่บค่ะ วิธีทำก็บ่ยากนะคะ ใช้จากสินค้าป้ายเหลืองเราเลยค่ะ